ตรงนี้ก็เหมือนอีกหนึ่งห้องในบ้านสมมติถ้าเราบอกว่าบ้านท่านอาจารย์คือบ้านหลังใหญ่ อย่างแรกคือมาดูชัยภูมิย่อยก่อน ทำไมอาจารย์เรียกตรงนี้ว่าปีกจักจั่น เราจะเห็นว่าในในบ้านภูเขาเนี่ยตั้งแต่ ตรง เนินหน้าบ้านท่านอาจารย์นะตรง ทิวต้นสนมันจะมีลำน้ำอยู่เส้นหนึ่ง นะไอ้ลำน้ำนั่นน่ะคือลำน้ำที่มาจากด้านหน้ามาจากภูเขาฮก แล้วก็หยุดพักเป็นบึง เราต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นที่ที่ที่มวกเหล็กเนี่ย มันเป็น เขาเรียกฮิวมันจะเป็นเนินขึ้นขึ้นลงลงสูงสูงต่ำต่ำไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันเป็นเนินแบบเนี้ยเวลาฝนตกเวลา มันมีมันก็จะมีร่องน้ำน้ำจะไหลจากที่สูงแล้วก็รวมกันเป็นร่องน้ำแล้วก็ค่อยๆไหลไหลไหล สุดท้ายมันก็จะไหลมารวมกันที่คลองมวกเหล็กซึ่งเป็นเป็นเส้นใหญ่สุด นะแต่คลองมวกเหล็กเนี่ยจะไหลไปเรื่อยๆเป็นน้ำตกเจ็ดสาวน้อย แล้วก็ลงที่ว่ามันน่าจะไปลงคือเป็นลงแม่น้ำป่าสัก อันนี้คือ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 แนวของน้ำที่มันมาทีนี้ อีกอันนึงอยากให้ทำความเข้าใจ มีน้ำกับไม่มีน้ำ ผลไม่ได้แตกต่างกันมาก คือถ้าช่วงที่มันมีน้ำน้ำมันจะจับพลังแล้วก็ให้พลังเคลื่อนที่ อันนี้คือระบบ นึกออกไหม ทีนี้ถึงจังหวะที่มันไม่มีน้ำพอมันไม่มีน้ำผ่านปุ๊บ มันเกิดร่องหรือยัง มันเกิดร่องน้ำแล้วมันเกิดร่องน้ำเพราะฉะนั้นร่องน้ำมันเป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่า เพราะฉะนั้นพลังเนี่ยมันก็จะไหลมารวมกันที่ร่องน้ำ แล้วมันก็จะมีการเคลื่อนที่เอื่อยๆ นึกออกไหมพอมันมีร่องน้ำเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะเป็นจังหวะที่พลังมันก็จะตกไปแล้วก็ไปรวมตัวกันที่ร่องน้ำนี้แล้วก็เคลื่อนที่เป็นธรรมชาติเราไม่ต้องบังคับมันแต่มันจะไม่เร็วเท่าเวลาที่มีน้ำแต่ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่จะไปเร่งปฏิกิริยามันคือ ไอ้น้ำเนี่ยมันจะต้องมีทางไป มันไปไหน อ่ะอย่างนี้เมื่อกี้สมมติพี่เราบอกว่ามันไหลไปรวมกันเป็นน้ำตกเจ็ดสาวน้อย เวลามันไหลอยู่เนี่ยตรงไหนที่มันมีน้ำไหล ตรงนั้นจะมีแรงดึงเยอะ เพราะว่ามันจะต้องโฟลว์ของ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 การเคลื่อนที่เนี่ยมันจะต้องโฟลว์ไปตามน้ำเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีจุดหนึ่งที่มันมีน้ำไหลอยู่ มันก็จะดึงเอาพลังให้เคลื่อนที่ตามน้ำไปเรื่อยๆเหมือนเดิมต่อให้มันมีน้ำหรือไม่มีน้ำก็ตาม เพราะฉะนั้นมันจะมีบางที่เขาถึงห้ามไปขวางร่องน้ำ ในทางฮวงจุ้ยเขาไม่ให้ใช้ให้ใช้ชัยภูมิที่เป็นร่องน้ำหรือบ้านที่มีน้ำผ่ากลางร่องน้ำผ่ากลาง เพราะว่ามันไม่นิ่งเสถียรภาพของพลังมันไม่นิ่งมันจะถูกดึงพลังได้ออกไปตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในบ้านนั้นมันจะเก็บพลังไม่ได้ นะอันนี้คือให้เข้าใจก่อนว่ามันมีร่องมีน้ำหรือไม่มีน้ำมีพลังเคลื่อนที่เหมือนกัน เป็นโดยปกติหน้าน้ำเวลาฝนตกมันจะต้องระบายน้ำจากภูเขาจาก มันก็จะไหลมาเรื่อยๆไหลทะลุทะลุทะลุมาเรื่อยๆผ่านมาผ่านตรงห้องขายตั๋วมา อ้อมมาแล้วก็ไปออกตรงเนินตรงนั้นน่ะตรงริมรั้วนั่นน่ะตรงบ้านหลังแดงๆ ก็ไหลมาที่นี่ แล้วก็ลงมานะ เส้นหนึ่งมันก็ไหลลงคลองมวกเหล็กข้างนู้นอีกเส้นหนึ่งมันก็ไหลอ้อมมาทางนี้ แล้วก็ลงข้างนี้ ตรงนั้นจะมีสองชั้นตรงที่มีต้นมะขามนะ พวกเรามากางเต็นท์เราเคยเห็น มันจะมีมีมีอีกคันอีกอันหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมันให้เราเห็นว่า สภาพแวดล้อมแบบนี้ไม่สามารถปลูกหรือว่าทำเองได้ ต้นไม้ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากพื้นที่นี้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มันไม่สามารถอยู่ในทรงนี้ได้มันจะล้ม เห็นไหมเห็นรากไม้มันนะ มันไม่ใช่รากไม้ที่เป็นแนวกว้าง มันเป็นรากไม้ที่เป็นแนวลึก นี่มันเป็นต้นไม้ที่มันขึ้นอยู่ก่อนแล้วในพื้นที่ตั้งแต่เดิมมัน เพราะฉะนั้นร่องน้ำเนี่ยที่เราเห็นทั้งหมดถ้าอาจารย์ไม่ได้ทำ มันเป็นร่องน้ำธรรมชาติ เพียงแต่ถ้าอาจารย์เสริมให้มันไม่พัง เพราะว่าในโดยปกติชัยภูมิแบบนี้ธรรมชาติมันมีเกิดขึ้นเองอยู่แล้ว แล้วถ้าไม่ได้ใช้มันไม่ได้มันก็จะเสื่อมสลายไปโดยธรรมชาติมันก็จะพังตื้นเกินดินถล่มทับมามันไปทางนู้นไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะตัดอีกทางหนึ่งมาทางนี้แทน มันก็จะมีช่องไปของมันเรื่อยๆมันก็จะแตกไปเรื่อยๆเนี่ยการที่มันมีช่องแบบนี้ก็แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยพอมันมามันตันข้างนู้นมันตันไปไม่ได้มันก็มาข้างนี้ ใช่ไหมอ่าปีไหนน้ำมาเยอะมันไปได้สองข้างมันก็มันก็เลยกลายเป็นเกาะ พื้นพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นรูปเกาะ นะ มันจะเหมือนปีกจักจั่นนั่นนะที่เราเราเห็นนะ จริงๆมันมีหลาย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 รูปหลายแบบ อาจจะมองมันเป็นลายของปีกก็ได้ ในปีกมันก็จะมีลายที่เป็นร่องน้ำไหลไปไหลมา แล้วแต่ละร่องก็จะมีเกาะ ไม่เหมือนกัน แต่ว่า concept มัน concept เดียวกันคือมันถูกโอบเอาพลังไว้อยู่ข้างใน นึกออกไหมเพราะว่าน้ำมันมาแล้วมันก็โอบอย่างนี้ อย่างที่ทับแขกที่เราบอกว่ามันเป็นปีกจักจั่นแต่ว่ามันมาน้ำมันลงมาจากเขาหางนาคลงมาปุ๊บมันอ้อมเส้นหนึ่งไปด้านฝั่งเสือของรีสอร์ทอีกเส้นหนึ่งมันไปฝั่งมังกรของรีสอร์ท แล้วรีสอร์ทมันก็อยู่ในน้ำสองข้างที่โอบแล้วก็ไหลลงไปรวมกันที่ทะเล แล้วเวลาพลังที่เราบอกว่ามันไหลมากับน้ำมันก็ไหลมาตามร่องน้ำ พอมันไปเจอทะเลที่มันบล็อก พลังมันก็จะถูกค้างอยู่ในแอ่งนี้เยอะกว่าปกติ แค่นั้นเองนี่คือชัยภูมิเพราะฉะนั้นพลังที่มันถูกล้อมอยู่ในนี้มันก็มีมากกว่าปกติ นะอันนี้คือคือปัจจัยที่ทำให้เราเข้าใจว่าอ่ะตรงนี้คือลักษณะพื้นที่พิเศษ ซึ่งแบบนี้เขาก็เอาไว้ใช้เป็น ที่ที่อย่างเกาะเกร็ดหลายคนเคยถามเราว่าเกาะเกร็ดใช้ได้ไหม เกาะเกร็ดเหมือนปีกจักจั่นไหมเกาะเกร็ดก็มีน้ำเจ้าพระยาล้อม วิธีเกิดเกาะเกร็ดก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามันสเกลใหญ่กว่า งั้นพอมันเป็นสเกลที่มันใหญ่กว่ายืนข้างนี้มองไม่เห็นข้างนู้นมันทำไม่ได้ละมันคือเกาะแล้ว มันไม่ใช่พื้นที่ปีกจักจั่นมันใหญ่เกินไปควบคุมไม่ได้ นะฉะนั้นพื้นที่ที่มันเป็นปีกจักรจันทร์มันจะต้องมองเห็นเห็นขอบเขต มันจะสามารถควบคุมได้ แต่ถ้ามันใหญ่จนมองไม่เห็นอย่างภูเก็ตอย่างสมุยอย่างนี้มันใหญ่เป็นเกาะที่มันมองไม่เห็นขอบเขตไต้หวันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หรอก แต่ว่า concept ของการที่ถูกโอบด้วยพลังมันเหมือนกันแต่ว่าสเกลมันไม่เหมือนกัน อ่ะทีนี้ เราเข้าใจและชัยภูมิปีจักรจันทร์โดยรวมนี้มีความเหมือนกัน ตรงนี้ได้ได้ได้ผลอะไรที่ท่านอาจารย์บอกตรงนี้ความปรารถนาทุกอย่างเนี่ยมันถูกล้อมด้วยพลัง เพราะฉะนั้นทุกความปรารถนามันจะสามารถเกิดขึ้นได้พร้อมกัน นะมันมันไม่มีข้อจำกัดอย่างอย่างพลังตรงน้ำประตูเมืองมันเป็นเลเซอร์เส้นใหญ่ มันได้เรื่องทีละเรื่อง แต่นี่มันได้ทุกเรื่องพร้อมๆกัน อันนี้คือคือลักษณะของพื้นที่ปีกจักรจันทร์ นะ อาจารย์ก็เจาะลงไปอีกในพื้นที่เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ใหญ่ก็เลือกชัยภูมิที่ จากเหมือนกับการใช้ไทจีเล็ก ในห้องนอนจะเอาเตียงไว้ตรงไหนก็เลือกไปอีกว่าจะปรับยังไง ซึ่งในพื้นที่นี้มันก็ท่านอาจารย์ก็ทำไว้ว่าอ่ะอย่างน้ำตรงนี้พอดี วัดจากบริเวณไทจีของพื้นที่น้ำตรงนี้อยู่ในทิศตะวันออก นะอยู่ในตะวันออกที่หนึ่งอาจารย์ก็ให้มันเป็นน้ำล้างอาถรรพ์ไป โดยการทำน้ำพุตรงปลายนู้นนะเพื่อให้เป็นน้ำล้างอาถรรพ์เป็นทางออกของน้ำทั้งหมด ส่วนข้างนู้นก็เหมือนกันก็เป็นทาง ทางออกของน้ำอันนี้คือน้ำล้างอาถรรพ์ละ พอวัดจากไทจีของพื้นที่ ไอ้ตรงศาลาแดงนั่นคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะซึ่งเป็นดาวสี่ในพื้นที่อ่า ในพระราชวังสี่อยู่ริมน้ำก็เป็นมงคล แล้วเป็นน้ำที่เป็นน้ำเข้า น้ำจุดน้ำเข้าอยู่ตรงนู้น อ่ะก็เลยใช้ พื้นที่ตรงนี้เป็นเหวินช่างเป็นศาลาเหวินช่าง เป็นที่ที่เหมาะสำหรับการช่วงชิงการต้องการชัยชนะต้องการความสำเร็จ ต้องการปัญญาในการเรียนอาจารย์เขาก็จะเลือกเฉพาะตรงนี้ ส่วนทำไมอาจารย์เขาต้องทำพื้นที่ให้มันเชื่อมกัน ไอ้พลังทั้งหมดเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นนะไม่ได้อยู่ในนี้กับเกาะเนี้ยมันเชื่อมกันไม่ได้ เพราะว่ามันมีตัวน้ำที่เป็นตัวตัด นะแต่ดินข้างนู้นน่ะมันสูงกว่า นะอ่าแล้วพลังในพื้นที่มันมีเยอะกว่าท่านอาจารย์ก็จะเชื่อมสองอันนี้ถ่ายนั้นโดยการที่ท่านอาจารย์ก็ออกแบบเป็นสะพานต้นมะขาม ให้มันเหมือนธรรมชาติว่ามันล้มลงมาแล้วก็เอาพลังจากข้างนู้นที่อาจารย์เรียกว่าหัวมังกรให้มันไหลลงมาตรงนี้ นะ มันเป็นการเชื่อมพลังแล้วก็ทำทางลง นะส่วนไอ้สโตนเฮนจ์เนี่ยทำเป็นค่ายกลเพื่อดึงให้พลังมันรวมกัน ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลาง นะ ตรงนี้ถ้าไม่ทำเป็นแบบนี้ทำเป็นอะไรได้บ้างทำเป็นน้ำพุก็ได้ น้ำพุใหญ่ๆใช่ไหมแต่ว่ามันมีน้ำพุเยอะและมันไม่เข้ากับบรรยากาศอ่ะท่านอาจารย์ก็เลยออกแบบเป็นวงเวียนที่เป็นหิน เพื่อดึงพลังให้มารวมกัน อันนี้ก็คือวิธีการทำค่ายกลของท่านอาจารย์ มีที่ระบายอัปมงคลมีที่วางตำแหน่งสำหรับความสำเร็จชัยชนะนะอ่ะข้างนู้นมีทางเชื่อมไปฝั่งนู้น ก็ดึงพลังของฝั่งนู้นมานะครับมีจุดไทจีมัน เพื่อดึงพลังมาโดยรวมอย่างนี้ ก็เรียบร้อย ก็ทำตรงนี้เป็น พื้นที่แซกีให้เราอีกเป็นปีกจักจั่น แล้วก็ตรงนี้ เป็นลักษณะชัยภูมิที่คล้ายๆกับ เข็มขัดหยกเรายืนไปดูก็ได้ไปยืนตรงหินนั่นน่ะเราจะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันจะโค้งแบบนี้เออ นะตรงนี้เป็นพื้นที่เป็นพกเงิน เนี่ยมันก็เป็นมันก็เป็นข้อดีที่ที่เชื่อมกัน ทีนี้พอพวกเราเข้าใจแบบนี้เนี่ยเวลาเรามาดูเนี่ย อันนี้พี่เราชอบพามาดูเรื่องของพลัง มันทำให้เราเข้าใจว่าระหว่างพื้นที่ที่ท่านอาจารย์เลือกกับพื้นที่ที่ท่านอาจารย์ไม่เลือกยังไม่เลือกยังไม่เอามันไม่จำเป็น ทำไม ตรงนี้เริ่มเขาเริ่มไถเริ่มเปลี่ยนแล้วมันเริ่มมองเห็นถ้าเรามองไปตรงนี้มันจะเห็นถนน นะอันนี้เป็นความรู้เสริมให้พวกเราเข้าใจมากขึ้นเรื่องการดูทิศทางของพลัง ถ้าเราซื้อพื้นที่ฝั่งนู้นแล้วเราจะสร้างบ้าน นะระหว่างที่แปลงที่ท่านอาจารย์ทำทำที่ให้พวกเราไปทำพิธีกันกับถึงนี้ มันจะสร้างบ้านได้บ้านวัว เพราะว่ามันเป็นภูเขาหลังภูเขาที่เป็น เอ็น อี นะในยุคแปดเนี่ยมันจะสร้างบ้านได้บ้านวัว เหมือนกันสองอันนี้เหมือนกัน พอหันอย่างนี้ปุ๊บน้ำมาจากฝั่งมังกรใช่ไหม น้ำเคลื่อนที่มาจากฝั่งมังกรเหมือนกันเลยดูไม่แตกต่าง แต่ทางนู้นเนี่ยมันชันกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราหันหลังบ้านไปทางนู้นเส้นทางถนนเนี่ยมันจะเทมาข้างหน้า นะมันจะเทมาข้างหน้ามันจะเก็บพลังไม่อยู่ เหตุผลว่ามันเก็บพลังไม่อยู่เดี๋ยวเราต้องเดินไปดูกันเองต้องไปตากแดดนะเราไปยืนดูตรงนี้ตรงปลายตรงหินนี้ ถ้าเรายืนอยู่ในพื้นที่ผืนนี้เราจะเห็นตรงนี้คือจุดสิ้นสุดของพื้นที่ เราจะเห็นน้ำมันวิ่งออก เพราะว่ามันเป็นโค้งแบบนี้ใช่ไหม พอเรายืนตรงนี้ปุ๊บเราจะเห็นน้ำเนี่ยมันวิ่งไปอย่างนี้ นะพอน้ำมันวิ่งออกอย่างนี้ปุ๊บพลังที่มันไหลมาจากภูเขา มันจะเก็บไว้ไม่ได้ เพราะมันจะถูกน้ำพัดออกไปตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นแปลงนู้นเป็นผืนนู้น น้ำมันจะ โอบกลับเข้ามาอีกทีนึง ถ้าเราไปยืนบนสะพานเรามองไปเนี่ยเราจะมองไม่เห็นทางไปของน้ำเพราะว่า ผนังของของลำน้ำมันจะขบกัน นะเราไปยืนดูก็ได้อยากรู้ไปยืนดู มันจะไม่เห็นทางไปของน้ำ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนที่พี่เราอธิบายตรงท้องมังกรว่าทางมายาวยาวมาก ทางไปไม่เห็น เพราะฉะนั้นไอ้แปลงนี้มันถึงเก็บพลังอยู่ แต่แปลงนี้มันเก็บพลังไม่อยู่ คุณมาบอกว่าเฮ้ยเอ้ามันก็น้ำน้ำเส้นเดียวกันแต่ความเป็นเจ้าของของคุณมันมันขาดแค่ตรงนี้ นึกออกไหมถ้าผืนนี้ถ้าอาจารย์เป็นเจ้าของไม่มีปัญหาเพราะว่ามันรวมกันเป็นสองผืนจุดสิ้นสุดของพลังมันอยู่ตรงนู้นตรงที่น้ำปิด เราไม่เห็นทางไปของน้ำ พื้นที่นี้มีพลัง แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของแค่ผืนนี้เราหยุดตรงนี้มันยังเป็นจังหวะที่น้ำไหลเปิดอยู่ มันเก็บพลังไม่อยู่พลังมันไหลไม่รวมอยู่ไอ้ผืนนี้ อันนี้คือข้อแตกต่างถ้าเราเข้าใจโฟลว์ แต่คนส่วนใหญ่เหมือนเมื่อกี้ที่พี่รอนบอกที่มาถามพี่รอนเราจะดึงเฉพาะจุดที่เราสนใจว่า มันเป็นน้ำที่ปิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันใกล้มันไกล กูก็คิดว่ามันดีสำหรับกูเหมือนกัน อย่างนี้ไม่ได้นะมันจะต้องดูโดยรวมเป็นองค์ประกอบ อันนี้ให้ให้ดูเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นไอ้ บ้านวัวเนี่ยฝั่งนู้นสร้างได้แต่ฝั่งนี้สร้างไม่ได้ เพราะมันเก็บพลังไม่อยู่ เห็นไหมภูเขาเหมือนกันลำน้ำเหมือนกันต่างกันนิดเดียวเองแค่ คนละด้าน ผลไม่เหมือนกันละนี่นี่เป็นเหตุผลหลายหลายครั้งที่พวกเราเวลาไปดูที่เองแล้วเราเชิญท่านอาจารย์ไปดูแล้วว่า มันน่าจะใช้ได้นะเพราะอย่างเงี้ยโอ้ยน้ำข้างหน้ามีน้ำข้างหลังมีเขาธรรมดาสบายมากสร้างบ้านวัวได้ แต่เราลืมมองไปว่าจุดจบตรงน้ำที่มันอยู่ในพื้นที่เราที่ควบคุมได้มันเป็นน้ำออกหรือน้ำเข้า หรือน้ำปิดหรือน้ำเปิด เหมือนกันอันนี้คือผลในการเลือกใช้เพราะเวลาท่านอาจารย์เลือกแต่ละอย่างเนี่ยไม่ต้องห่วงอาจารย์เดินดูไม่ได้ไม่ได้แค่ครั้งเดียวดูหลายรอบ ดูแล้วดูอีกหรือพี่รอนก็เหมือนกันนะดูตั้งนานก็ไม่เข้าใจจนอาจารย์วันนั้นขนาดมันยังไม่เสร็จนะ อาจารย์ต้องลากแล้วก็เดินบนหินพาพี่รอนไปดูเนี่ยไปดูให้ไปดูให้เป็นเลงดูว่าเนี่ยเห็นไหมว่ามันปิดยังไง อย่างเนี้ยอาจารย์เคยให้ลูกศิษย์บ้านหนึ่งทำ พอดีเขามีน้ำผุดที่ในบ้านเขาแล้วอาจารย์เขาให้ขุดน้ำต่อมาเป็นสายน้ำล้อม แล้วอาจารย์บอกว่าให้ทำเขี้ยวหมาเขี้ยวหมาคือ ให้มันเหมือนฟันสองซี่ที่มันขบกันเนี้ยเวลามันมองแล้วมันจะเห็นมันจะไม่เห็นทางไปมันจะเห็นเป็นบ่อน้ำ ลอยๆขึ้นมาเอออย่างเนี้ยเป็นมงคล เนี่ย คล้ายๆกันอันนี้คือชัยภูมิทางฮวงจุ้ย การที่มาบ้านภูเขาบ่อยๆแล้วมาเดินดูแล้วมาสังเกตเราถึงจะเข้าใจว่าอ๋อมันเหมือนกันแต่ว่ามันดีเทลมันแตกต่างอันนี้คือแง่มุมที่ที่เราต้องพิจารณา นะ